อู้ มื้อนี้พ่อบ้านใจกล้า <laughs> มื้อนี้หมดอะ <laughs> หมดฤทธิ์ได้หดผักมื้อนี้ห่ำ อันเด้
เด้อพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
ผักหลังบ้าน
มื้อนี้ค่อยอันค่อยนั่งแบบ
เศรษฐกิจแบบอ่าพอเพียงว่า
ค่อยนั่งแบบสวยๆมื้อนี้
ยับออกไป ออกออก ออกไปออกไป เศรษฐกิจพอเพียง ว่าซั่นซะ
<laughs> อันอาชีพเสริมเนาะยามวันเสาร์วันอาทิตย์เด้ <laughs> ปลูกพริกขาย <laughs>
อืม
เพื่อต้องการเด้อจึงขายยกอันยกอันนี้นี่นะยกกระสอบนี่เพื่อต้องการ <laughs> กระสอบเท่าใดเนาะจิขายนี่เนาะ
ขายอันนั้นนี่นี่นี่
ฮะ ถังหนึ่งเท่าใดนี่
ต้นบักพริกเด้อใครต้องการ ทักเข้ามาได้เลย ว่าซั่นซะ
มักพริกปลูกกินใบบ่แม่นปลูกกินหมาก <laughs> มีแต่ใบ <laughs> พู้นผู้สวย
อ๋อ
มือซ้ายมือขวาพู้นพู้นพู้น
มันเป็นหมากเด้อนี่ เบิ่งโพดเต็มอยู่น้ำยอดนี่
ซ้ายเบิ่งมีอยู่บ่หมากนี่
ออกดอก ออกหมาก ที่นี่
พู้นผู้สวย อืมสกายบ่เฮ็ดลูก
บ่ได้ซื้อพริกกินแล้วพี่น้องเอ้ยพี่นี่
บ่เฮ็ด
พอได้กินอยู่
เด้เป็นละเด้
เหลือน่ะก็ตากแห้งไว้
ป้าโธ่พอจะได้ตากแห้งอยู่บ่นี่เนาะ
โหเบิ่งติ
<laughs>
บักหลายๆต้นเห็นบ่
โอเค มาพี่อีป่าจะพอจะได้ตากแห้งอยู่พุ่นอีป่าอู้ <laughs> อืม มื้อกี้มื้อนี้อี <laughs> มื้อนี้อีพ่อมันเป็นพิเศษฮะ
เดี๋ยว
เอามะถั่วเจ้าต้นนี้คือใต้ปะ เขื่อน
เพื่อนี่โอ้ยบ่เขาสิตอนเขาปิดเด้มันถือกันเด้
เจ้าของสวนกับผมซ่องซี่แล้วได้นี่ ไฮไลท์บ่หรือว่าผมซ่อง <laughs>
ผมสีดอกเหล้าแล้วพี่น้อง
เจ้าซ่องเจ้าเจ้าของสวนมักพริกอันเด้อันนี้แม่นมักป่ามักถั่วเพิ่นต้นเดียวนี่ได้กินหมดปี อันนี้แม่นเพิ่นปลูกผักหอมปลอมกับผักชีเด้นี่ โอ้ผักหอมปลอมกับผักบัว นั่นท่านผักหอมปลอมโน่นๆๆอันนี้อีปลาเฮ็ดอันนี้อยู่ที่หั่นเด้ เด้เบิ่งติหั่นเด้เบิ่งอีปลาหั่น นี่เป็นปลาผักบงเพิ่นหั่นเด้ปลาผักบงเพิ่น พอได้กินต่อไปก็มักเล่น
ผักบุ้งก็พอได้กินอยู่ พี่น้อง
โอ้สกายสิจับเอา โอ้สกายสิเป็นผู้จับให้เบิ่งแน่พ่อมึงให้แน่ พูนสกายถ่ายได้บัดนี้พูนถ่ายปลาให้ดีๆหั่น โอ้ถ่ายปลาเฮ็ดคลิปนั่นเด้ <laughs>
จับดีๆ
เออเสียเออเสียหายอีเด้
เออ
<laughs> เสียหายบ่เห็นลูกดอกอันนี้แม่อีปลาให้ หายไปถ่ายเอาพูนแม่จังเห็นโอ้